สวัสดีค่ะสุพี่น้องอีกรอบนึงจ้ะมาค่ะอุปกรณ์พร้อมหุ่นนะ เรียบร้อยจ้ะ พอดีว่า ต้องขอบคุณพี่พ่อเนาะจ้ะเนาะซื้อมาฝากแต่ เดนมาร์กค่ะ ที่มาหาหอยจ้ะไป เป็นไงว่าสิบห้านาทีว่าสันวะ ฮะ ไป เดี๋ยวอุปกรณ์แหละลูกเอามาฝากจ้ะ โอ้ยพี่น้อง เสียตียากหรือมาเสียหายตีในหอยเนาะนี่บ้านนี่ เบิร์อันนี้ อันนี้ย่างหลายจะไอ ตัวเม่นนะไหมหอยเม่นไหมจ๊ะ คือบ่มีอันนั้นเนาะ ที่ตรงย่างอันมองที่ว่ามันอันนี้ค่ะ นี่หอยหอยหวานหอยหวาน โอ้ยจี ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อ ตายบ่นี่บ่ตายจ้ะนี่ นี่ มันดูไม่ไปมันดูไม่มาเอานี่ อันนี้ให้ป้าป๊าไม่เอามาไม่เอาแล้วทาน จีให้ป้าป๊าหนูไม่ต้องมา
Do you want?
ไหน
I just put it in there.
ไปเอานี่ไปมาม่าวิเลยกันฮะ หอยหวานจ้ะ ตาย จีวิบงหอยจุบอันนั้น นี่หอยหวานตัวหนึ่ง จีบงหอยแมงภู่
It's not open.
โอ้ยนี่ยาลาย หอยหวาน โอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้โปเซชวน
Oh, it's not.
this one มันโดนไม่โดนไม่ไปโดนบรัดแล้วลูก ฮะ โอ้ยพี่น้องจะเห็นว่าเห็นบ่ตีเด้อขอโทษขออภัยเด้อจ้ะถ้าเป็นแนวมาเห็นบางหอยจูบนะ หอยจูบกับหอยหวาน ตัวเหม็นก็หลายหลายบางจ้ะ นี่ แต่มันตัวน้อย นี่นี่ที่เห็น เห็นอีกแล้วหอยมังผู้หอยมังผู้ นี่จ้ะ โอ้ยที่จะพยายามให้มันเนียงที่สุดเนาะ ก่อนจะเก็บจ้ะ โอ้ยเปียกมันจ้ะพี่น้อง สิพาซุ่มตีไปหมองอีกหมองหนึ่งจ้ะ โอ้กูมันดุดเปียกไปแล้วดีนะที่เอาเสื้อผ้ามาเตรียมมานำ เออ ผู้จัดการก็สั่งดีดีจ้ะ โอ้ยหอยหวานหลายค่ะพี่น้อง แล้วพี่น้องมาเห็นน้ำตีนเนี่ยแล้วจ้ะ เนาะ เอาเนาะ หอยหวาน ขายไม่ขายในร้านค้าด้วยจ้ะพี่น้อง ไม่ขายร้านค้าจ้ะ โอ้ย พี่น้องได้ตามตีนะคะเพราะว่ามันอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะมันมันกระเพื่อมเนาะจ้ะน้ำมันกระเพื่อมเนาะ จ้ะ เป็นยังติดยังหาหอยแมงภู่จ้ะ อืม โอ้ย จะพาไปดูหอยแมงภู่สนะจ้ะ แต่ว่าตีเหลี่ยมตาไหมตาคักจ้ะ
โอ้ยเหลี่ยม
ตรงนู้นนี่เห็นหอย นี่ ตัวหนึ่ง มันหลายค่ะแต่มันแห้งแน่บ่เห็น ไอ้หน้ามันกระเพียบพึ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 บจีจ้ะ หอยแมงภู่ อ๋อ บักไงแล้วจ้ะ บาดยังไม่เห็นตรงนี้ บาด โอ้ยพี่น้อง โอ้ my goodness บักหลายเลยเดี๋ยวจีซีทางไหนเดี๋ยว มันติดอันนี้จ้ะ อ๋อบ่ได้เอาอันนี้มาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปแกะเอาจ้ะลองดู นี่เต็มเลยค่ะเต็มหินเลย พี่น้องตีสำเร็จแล้ว แต่มันเก็บยากจ้ะ ป๊าด โอ้ย พี่น้องเอ้ยมันติดมันไอ้หนวดมันเนี่ยจ้ะเดี๋ยวตีเสียงไหนเราครูว่างไปก่อนจ้ะ ครูว่างไปก่อน ครูว่างบ่ได้หาหินครูว่างนี่ โอเค นี่ บอกว่าไงว่าตีสำเร็จแล้ว มันอาปากจะว่าจะแวอยู่จ้ะ นี่ ป๊าด เอาวางไปก่อน โอ้ยพี่น้องตีตื่นเต้น ขนาดพ่อนี่ไปหอดมองหอยอันนี้ได้ค่ะ หอยหวานกันหลายคัก นี่ ที่กองไว้ก่อนเนาะ เห็นน้ำตีป่ะจ้ะ นี่ เปียกกันย่อมเปียกได้มั้นี่ เปียกกันย่อมเปียกจ้ะ แต่มันต้องเอาเนี่ยมาขดเอา มันบ่ได้ง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ เขาจะไปแล้ว โอ้สิไปตอนเฮาพ่อหอยนี่บ่ มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่นะ ไปตอนเราพ่อหอยนี่เหรอ เดี๋ยวนำดีๆกันจ้ะพี่น้องเมื่อกี้มัน มันเพลียบมันเพลียบ พี่เด้พี่เด้ เห็นบ่นี่จ้ะนี่นี่ที่มันอาปากนี่ค่ะ เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่นี่ มันบ่ได้เอามันง่ายๆเด้ค่ะ โอ้ย เอาวางไว้ก่อน เนี่ย ตัวนี้ แล้วก็มาดูอันนี้ หอยแมงภู่ เพิ่นเอิ้นว่า พ่อใหญ่เลาเอิ้นว่าหยังเกาะ เดี๋ยวตีจะทำความสะอาดเนาะ อู่เชนบ่ค่ะ เนี่ย เพราะมันตัวใหญ่เนาะอู่เชนเนาะพ่อใหญ่ว่า นี่เบิ่งดูอันนี้ เดี๋ยวตีจะมาเตาะอันนี้ออกจ้ะ อันนี้ได้มาทาแรกค่ะพี่น้องทาที่สองได้ได้บ่บ่กี่ตัวค่ะเบิ่งตัวตัวใหญ่ใหญ่ เบิ่งดู อันนี้น่าจะได้ท่าที่สองจ้ะนี่ลูกชายตีเก็บมาให้ ตัวใหญ่คัก แล้วก็ได้หอยเม่นมาด้วย เดี๋ยวอันนี้สีทำความสะอาดล้างนะจ๊ะ เพราะว่ามันเบิ่งนะหมอยมันนะคะ ติดมากับทรายเนาะมันมันแบบว่า มันค่อนข้างจะอันนี้ด้วยค่ะ มันติดแน่นแน่น เดี๋ยวตีมาล้างทำความสะอาดเนาะอันนี้มาให้พี่น้องเบิ่งกันจ้ะ ได้มากี่ตัวน้องหอยแมงภู่ แต่หอยแมงภู่หอยอันนั้น อันเนี้ย จะไปเก็บอีกอยู่จ้ะแต่ว่าหอย หอยอันนี้ เดี๋ยวเราต้องไปเบิ่งทาใหม่นะคะเนาะแถวๆนั่นแหละ แถวๆใกล้กันนะคะเพราะว่าตรงตรงที่ตีเก็บมันเป็นไพรวัดเนาะค่ะเพิ่น ต้องขอรับอนุญาตเพิ่นก่อนเนาะเพิ่นถึงจะให้เก็บนะคะ แล้วก็ได้หอยเม่นมาด้วยหอยเม่นเปลี่ยนสีจ้ะพี่น้อง หอยเม่นนักนักเดี๋ยวจะมาเบิ่งอัน มาเบิ่งว่าเพิ่นมีมีอันนั้นบ่ค่ะ มีไข่บ่หอยเม่นได้มาสามตัวจริงๆเนี่ยหอยเม่นหลายอยู่จ้ะแต่ว่าตีบ่เอา เอามาสามตัวเอามาเบิ่งไข่มันนะหอยเม่นเนาะแล้วก็หอยหวานหอยหวานเฮาก็ได้มาหลายอยู่จ้ะแล้วก็หอยอันนี้นะได้มานำจ้ะนี่หอยอันนี้ไปทาในโชคดีค่ะ คือแบบได้มาหลากหลายหอยเลยจ้ะเนาะหอยหวานก็ได้ ได้มาหลากหลายหอยดูน้ำทะเลเนาะค่ะต้องรอมันลงคักๆเด้มันค่อยเก็บได้เนาะจ้ะอืมอันนี้หอยอันนี้น้ำจ้ะมีคนรับท่านเนาะหอยหวานแล้วก็ได้มาหลายอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้ละเฮ็ดให้หมู่กินนำจ้ะแต่ว่าตอนเฮ็ดอาจจะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเอ้ยตอนกินเนาะอาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้ะเบิ่งหอยจูบเบิ่งค่ะคันหอยจูบบ้านเพิ่นยังโตใหญ่จ้ะแล้วก็ได้หอยงวงช้างหอยงวงช้างนี่หลายแฮงจ้ะเป็นตับๆอยู่ตีบ่ได้เอามาหลาย อันนี้มันได้คดให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็เลยเอามานำจ้ะมาเนี่ยจ้ะผลงานของเฮาเนาะหอยเชลล์แล้วก็หอยนี่ค่ะนี่จ้าหลังตีจานทำความสะอาดแล้วเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะงามเนาะจ้ะอืมสุดยอดมากค่ะจ้าพี่น้องค่ะเฮาได้หอยมาแล้วนะคะ แต่ว่าเฮาก็ต้องมาวัดก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมันต่ำกว่าสิบเซนเนาะค่ะ อันนี้เฮาวัดไปสิบเซนเนาะมันต่ำกว่าสิบเซนก็คือเฮาบ่สามารถเก็บมากินได้เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาต้องทำการวัดก่อนเนาะ อันนี้คือเอาความยาวนะคะ อันนี้ได้จากเส้นนี่วัดจากนี้นะคะ อันนี้ได้สิบสิบสองเส้นจ้ะสิบสองเส้น แต่ว่าอันนี้เนาะตีจะวัดจากตัวนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาก็สินี่ค่ะ อันนี้สิบเส้นพอดีค่ะ ฝาอันนี้สิบเส้นพอดีเนาะค่ะเฮาก็สิง่ายดีจ้ะทำการแทกเอาเลยจ้ะ อันนี้จากตรงท้ายเนาะค่ะจนฮอดนี้เนาะค่ะเฮาสิวัดได้สิบเซนตัวนี้น่าจะประมาณสิบสองเซนคือจังตีวัดนะคะเนาะก็กินได้จ้ะถ้าต่ำกว่านั้นเฮาต้องต้องวัดตรงนี้ดูค่ะ อันนี้น่าจะพอดีค่ะสิบเซนพอดีเนาะอืมอันนี้ถือว่าต้นหน่อยเพิ่นเด้อค่ะ อันนี้ก็คือสิบเซนพอดี ดูตัวนี้อืมความสด อันนี้ก็สิบเซนจ้ะสิบสิบเอ็ดเซนค่ะตัวนี้ ดูตัวนี้เบิ่งค่ะ ตัวนี้น่าจะสิบห้าเส้นนะคะเนาะกาเอานะคะ ประมาณเนาะ อืมสิบห้าเส้นจ้ะ แล้วก็ส่วนอันนี้คือกันค่ะ ส่วนอันนี้เนาะ เขาก็สิวัดคือกันจ้ะ นี่ เขาก็สิวัดบ่ได้วัดจากความยาวนะคะเขาวัดจากความจากตรงนี้มาถึงฝั่งนี้นะคะเนาะ นี่เขาก็จะวัดจาก ฝั่งนี้นะคะเนาะ มาถึงจุดตรงนี้ ตรงนี้ให้เขาความกว้างของเขานะคะเขาก็ นะคะ มันก็เลื่อยเนาะค่ะเนาะ เลื่อยสิบเซนอยู่จ้ะ ประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสองเซนนี่แหละ ตัวอีหยังบ่จ้ะเนี่ย จะวัดตุ้มเนตีจะกินมื้ออื่นนะคะเนาะ วัดตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็ซ้ำกันนะคะ นี่วัดจากนี้คือกันค่ะ จากขอบตรงนี้ถึงจุดตรงนี้เนาะ มากกว่าสิบเซนเนาะค่ะนี่ ส่วนตัวหน่อยตีได้มาสองตัวแต่ว่าตีปล่อยเป็นแต่อยู่น้ำทะเลแล้วจ้ะ ก็คือแบบว่ามันน้อยเกินไปเขา ไม่สามารถเก็บมากินได้เนาะค่ะ มันเป็นกฎของเพิ่นอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ คือว่าเราต้องเฮ็ดตามกฎระเบียบของเขาเนาะค่ะ มาจ้าเราจะพาพี่น้องมาทำ หอยแมงภู่อบชีสนะจ๊ะ แต่ว่าก่อนอื่นเราก็จะ ทำการลวกต้มเพิ่นก่อนจ้ะ การใส่เนยไป ลวกก่อนเนาะค่ะเนาะเราจะบ่ว่าได้ปรุงอีหยังเนาะจ๊ะ ลวกหอยก่อน แล้วค่อยจะมาแกะทำความสะอาดอีกรอบนึง แล้วก็ค่อยจะมาทำ ปรุงรสเพื่อไปอบชีสนะจ๊ะ โอเค หอยลงไปเลยจ้ะ หอยตัวใหญ่ๆลงไปเลย จะเฮาการล้างทำความสะอาดนะคะเนาะ เปลือกหอยที่เราจะเอาไว้สำหรับอบนะจ๊ะ ส่วนตัวนี้ตีกะแกะทำความสะอาดเอาใส่เอาขี้มันออกนะคะเนาะ อืม เราก็จะมาแต่งจ้ะ นี่ก็จะใส่ไปเลย ตัวใหญ่ๆ เป้งๆเราจะอบชีสนะจ๊ะเนาะ ตีต้องเอานั้นเอา ตรงมันใสดำๆมันออกน้ำจ้ะ เราต้องล้างทำความสะอาดดีๆนะจ๊ะเนาะ ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง ตีก็จะอบ บางตัวก็ใส่ไปด้วยกันเลยจ้ะ ไปเอาเปลือกหอยอีกก่อน ใส่ไปสองตัวเลยค่ะ นี่ก็ใส่ ตีตรงนี้หนึ่งอันตรงนี้มันอันนี้ค่ะ มันบอเนี่ยมุกมันนะ มันมีมุกบหลายแต่เบิ่งเด้อมุกมันเม็ดใหญ่นะคะ นี่ นี่ อันนี้มุกมุกเป็นใหญ่ค่ะอันนี้ตีจะเก็บไว้จ้ะ เพิ่งเจอเนาะมุก สีชมพู เม็ดใหญ่อยู่จ้ะเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมปลาเนยกระเทียมปลาที่เฮาเฮ็ดไว้ นะคะเฮาก็สิ เอามาทาเนาะค่ะ จะจะเพิ่มเนยไปอีกบ่เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนจ้ะ กระเทียมปลา อันนี้เฮาก็ เอามาละลายน้ำแข็งจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปทาในตัวหอยของเรานะคะเนาะ หอมกระเทียมปลาจ้ะ ตีก็จะบ่ปรุงหยังเพิ่มนะคะเพราะว่าตีอยากชิมรสชาติของหอยเนาะ พวกเล็กน้อยก็สิได้ชิมน้ำจ้ะ เราก็จะไม่ปรุงรสชาติเพิ่มนะคะอันนี้เป็นกระเทียมเป็นเนยนะคะเนยเค็มนะคะแล้วก็ผสมกับกระเทียมปลาเนาะ ถ้าผู้ใดอันก็ใส่ พาสลีย์หยังก็ใส่ไปจ้ะ แต่อันนี้เขาได้รสชาติของกระเทียมปลานะคะได้กินนะคะได้กินของกระเทียมปลานะจ๊ะ โอเค อันนี้เนยกระเทียมปลาจะมาที่เขาเฮ็ดเองมาเฮ็ดเองจ้ะ จ้าเดี๋ยวเราจะเข้าอบนะคะ เดี๋ยวจะอบไหมเนาะ อันนี้เป็นก้อนชีสนะคะเหลือเนาะโอเคแล้วเราเอาชุดนี้ไปอบกันจ้ะ นะคะเดี๋ยวเรามาชุดที่สองนะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปชิมกันจ้ะ
Mm.
อืม